ค่ะ มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะโอ้ยดกนะคะ ทุกคนดกมากเลยนะคะ มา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 เก็บน้ำกันมามา
ทำไมไม่เก็บไปกินน่ะ
เก็บไปกินนี่แหละนี่แหละดองได้ใช่ไหมยาย
นี่นะกินแบบนี้ไม่ได้เหรอ
ได้กินอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เหรอ
เออ แต่มันยัง
นี่แดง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 
ไอ้โอ้โหแดงๆมันดกมากเลยยายเนาะ
โอ้ วันนั้นเห็นเห็น
ป้า
ยายตรงไหนเก็บเยอะเลยตั้งครึ่งถุงอืม
เหรอ อุ้ยดกมากเลยอ่ะ
เนี่ยดกแดง
อืมดก แต่มันเอาไม่ถึงเนาะยายเนาะ
โอ้ตอนนั้น อืมเดก
มันเอาไม่ถึงนะมันสูงสูงเนี่ยตรงมุมนั่นก็เยอะนะ
ดก อืม
แต่ลูกมันโอ้โหดูสิ
ถ้าแบบ น่ากินจะตายนะแต่ว่า
ดกมากเลยนะคะทุกคน
เออเขาจะเขากินไหมเนี่ย
เอาเอามาดองเนาะยายเนาะหนูเห็นไหม
เออ
เอามาดองเนาะ โอ้ยนั่นน่ะ
โอ้ ย
โอ้ยเดี๋ยวลูกอืม
โอ้ โหดูดูสักลูกเลย
ลองกินสิลองกินสิเป็นยังไงมั่ง
ไม่เคยกินนี่
อื
เปรี้ยวไหม
ม เปรี้ยว
เหรอ
อร่อยไหม
เปรี้ยวด้วย
มีเกลือเนาะ
อืม
อุ้ยแต่มันดกมากเลยอ่ะ
อืม
อืม อืม
อือหือ
โอ้โหยายดู พวงนั้นน่ะ
เอาไปดองไปดองเป็นเอาไปดองไป
อืม
ไปดองไป
อื
ดอง ดองเหมือนเราดองอะไรวะมะยม
ม มะยมเหรอ
อืม นั่นแหละ
ดองใส่ขวดนะนะ
ใส่ขวดใส่โหลใส่โถอะไร
อืมเขาว่ามันดีนะ
อืม อืม
อืม
เต็มนั่นน่ะ
เต็มหมดเลยเนาะ
ดกเต็มหมดเลยอ่ะโอ้ยดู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 เพียบเลยนะ
อื ม โอ้
อือหืออันเนี้ยอันนี้มัน
เขาว่ามันดีนะ
อันนี้อันนี้มันยังขาวอยู่อันนี้แดงแล้วเห็นไหม
ต้องให้มันแดงก่อนใช่ไหมยาย
อืมน่าจะให้มันแดงก่อนนะอันนี้มันยัง
อืม มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ
เออ เออ
ดกจริงๆเนาะเอายายจ่องมาดูสิคะกิ่งนี้โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเพียบเลยเห็นไหม
อือหือ
อือหือ
โอ้
เยอะ
ดูเพลินๆนึกว่ามันไม่เยอะเนาะยายเนาะ
เยอะ อือ
อือหือ
หือแดงสวยมากเลย
แดงสวยมากเลยเนาะ
เออแดงสวยมากอะ
อืมเอาใส่โหลไว้เนาะ
เออใส่โหล
อืม ทุกคนมาดูสิคะ
เยอะ
น่าทานมากเลย โอ้โหดูดู ดูตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
ดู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 เพียบเลยอะมาตรงนี้มาตรงนี้
อืม
เพียบเลยดูเห็นไหมดู
อื ม
เออ
ชูกล้องให้ดูนะคะ โอ้โห
เต็มไปหมดเลย
ดกมากเลยนะคะทุกคน ดกมากเลยเนาะยายเนาะ
ดกมากเลยดกมากเลย
อืม
เยอะแยะ
กินจนไม่หวาดไม่ไหวเนาะค่ะเนาะ
เยอะแยะสวยมากดกมาก
อืม ดกมากนะคะทุกคนเอาคลิปนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
เอามะม่วงหาวมะนาวโหมาโชว์นะคะ <laughs> ดกมากนะคะทุกคน
เออ เออ
ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ
อืม อืม
โอ้โหเนาะ คักขนาดเนาะ
อันนี้เออ
อือหื
ดก
อ เก็บเก็บเก็บค่ะ
อืม
ดกมากนะคะทุกคน
ดีนะแต่แต่มันไม่ค่อยร่วงนะนะ
อืม
เออ มันไม่ร่วงอืม
อืม อื้อหือ
พริกเกลือพริกเกลือ
พริกเกลือเนาะ
อืมพริกเกลือ
แซ่บคัก
อืม
อืม เราได้ในมือนะคะสอง อืม
อืม
พอแล้วค่ะเนาะแซ่บแล้ว
อืม
อืม ไปไปก่อนเรา คลิปนี้บ๊ายบาย